สวัสดีครับ พวกเรานะครับก็เป็นนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Ossan's Love Thailand รักนี้ให้นายครับผม ผมมิกซ์สหภาพครับ
ผมเอิร์ทพิรพัฒน์ครับ
ผม ThorThinnaphan ครับ
กระปุกพลอยนิราค่ะ
ริวพุติพัฒน์ครับ
จริงๆก็ดีใจนะ คือแล้วแบบว่าผมเข้าไปดูในในใน Twitter อะไรเงี้ย คือคนก็ชื่นชมกันเยอะว่าแบบมันเป็นเรื่องที่ตั้งแต่ดูมาไม่มีไม่มี อี พี ไหนที่ไม่ชอบเลย แล้วมันก็แบบทุกซีนมันเป็น best scene สำหรับเขาเนี่ยสำหรับคนที่ทำงานอ่ะ มันก็เออแค่นี้มันก็พอใจแล้วอ่ะสำหรับการตอบรับที่คนดูแล้วเขาชอบกับซีรีส์ของเราจริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็มีความสุขไปกับมันผมว่าแค่นี้ก็แบบ fulfill ของคนทำงานแล้ว
อ่ะพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธ
เหมือนกันครับ ก็เราได้ดูกระแสตอบรับใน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 ทางโซเชียลเนาะก็ดีใจที่เห็นทุกคนแบบว่า happy ในกับการดูซีรีส์เรื่องนี้ครับ
พี่โตมา
ก็รู้สึก
แต่ละคนเลย
ดีใจครับดีใจที่แบบว่า ที่ที่วัน อี พี สิบสองจะได้ดูพร้อมกันมากกว่าครับ ดีใจที่แบบว่าจะได้ดูพร้อมกับแฟนคลับใช่ครับแล้วก็ใจหายด้วยสิบแล้วอ่ะ
จะจบแล้วอะเนาะ
เออจะจบแล้วอะ
จบแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ ส่วนตัวจริงๆ เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ชอบ เป็นแนว comedy ที่ไม่เคยเล่น ปุกเคยเล่น comedy มาบ้างนะ แต่อันเนี้ยมันเป็น comedy ที่มันมีความน่ารัก ตลกโบ๊ะบะ แล้วก็มีซีนเขาเรียกว่าไงก็ยังมีดราม่า แล้วก็ยังมีความโรแมนติกอยู่ในเรื่องนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูแม้แต่ อี พี แรกหรือว่าเฮ้ย ฉันพลาดเรื่องนี้ แนะนำให้ไปย้อนดูนะคะ แล้วก็จะชอบเรื่องนี้แน่นอนค่ะ
อืมครับสำหรับผมเรื่องนี้ก็เป็น comedy เรื่องแรกนะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะอยากจะบอกว่าเรื่องนี้มันมีกลิ่นอายหลายๆอย่างเนาะมันคือแบบวัยทำงาน แล้วก็มีเส้นเรื่องความรัก มีความวุ่นวายของทั้งหลาย ๆ คนเนาะมันแบบยุ่งเหยิงมากก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเรื่องนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มาเล่นกับเอ่อพี่ๆหลาย ๆ คนที่มีประสบการณ์เยอะนะครับ แล้วก็ร่วมงานกับพี่ชาคริตด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นโอกาสเดียวในชีวิตที่จะได้เล่นเรื่องแบบนี้นะฮะ
เฮ้ยโอกาสเดียวเลยเหรอใจเย็นใจเย็นใจเย็นยังมีอีกหลายโอกาสอยู่
ไม่มีอะไรโอเคโอกาสแรกนะโอกาสสำคัญ
จริงๆแล้ว เก้า อี พี ที่ผ่านมาเราก็เคลียร์ปมกันไปหลายหลายปมแล้วแหละ แล้วก็เหลืออีก สาม อี พี ซึ่ง สาม อี พี สุดท้ายน่าจะเป็นปมที่ใหญ่ที่สุดในเรื่องแล้วด้วย
ใช่
เออแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองดูกัน เพราะว่าอย่างที่โต เอ้ยโตวะพี่โต <laughs> อย่างที่ต้องเรียกบอกเมื่อกี้ว่ามันไม่ได้มีแค่ความ comedy อ่ะ คือซีรีส์เรื่องนี้สำหรับผมมันคือมันครบมาก ผมรักซีรีส์เรื่องนี้ตั้งแต่ตอนอ่านบท แล้วมันมีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น comedy โรแมนติก แล้วก็สาม อี พี สุดท้ายน่าจะเป็นดราม่าแล้วล่ะอ่าทุกคนน่าจะได้เห็นความเข้มข้นของเรื่องนี้มาจากความดราม่าและที่มันปนมากับความตลกของเรื่องนี้ เดี๋ยวรอดูว่าแบบสุดท้ายมาความดราม่ากับความตลกมันผสมกันมาแล้วมันจะเป็นยังไง
อ่า อ่ะพี่เอ๋เป็นไงกับตัวละครตัวนี้ที่จะ
อืม
ครับก็
เหลือสาม อี พีสุดท้ายละ
enjoy ครับผมดูแล้วรู้สึกว่าเออน่าเอาใจช่วยเฮงนี่เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกว่าทำให้ตัวละครนี้ทำให้มันมีสีสันในในในเรื่องมากเลยผมผมไม่อยากลืมเลยไม่อยากไม่อยากไม่อยากคิดภาพว่าตัวเองต้องต้องแบบไม่มีเฮงนี่แล้วอะไรเงี้ย
อืม อืมอ่ะตัวละครของพี่โตเป็นไงฮะกับสาม อี พี ที่เหลือ
ก็มาดูกันว่าตัวละครของเทนนะครับจะมีความสัมพันธ์กับโมไปทิศทางไหนมากขึ้นครับผมก็หรือว่าจะสำเร็จไหมกับการที่ไปขอคืนดีจากโมอะไรเงี้ยความใจใส่ของเรา
อืม อ่า อืม
ดูว่าจะสำเร็จหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็รอติดตามดูครับผม
อืม หลายคนลุ้นกับเราเหมือนกันนะว่าความทุ่มเทของตัวละครตัวนี้
ใช่ครับก็ตะทุ่มเทมากครับตามไปถึงลำปาง
เออ
กับหัวหน้าเลยอะไรเงี้ย อี พี ที่ผ่านมา
อ่า
ไปถึงขั้นแบบว่าโอ้โหนับวิเลยว่าต้องไปถึงกี่โมงต้องให้ทันต้องแบบขัดขวางเขาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็มันโชคดีตรงที่ว่ามีหัวหน้าคอยช่วยเหลือในตลอดทางอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณพี่ชาคิดเหมือนกันครับ
อืม
คิมิโนโตะครับ
คิมิโนโตะ
คิมิโนโตะนิดนึงครับ
อ่ะกับผม
ค่ะอ่ะ อย่างตัวชิชาคืออย่างถ้า อี พี แรกๆจนถึง อี พี เอ่อน่าจะประมาณกลางๆอะค่ะ
อืม
จะเล่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างชิชากับเฮงก็คือตัวของพี่เอิร์ธในเรื่องที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแต่
อ่า กัน
สองสาม อี พี หลังเนี่ยคนดูจะได้รู้แล้วเพราะมีการเฉลยแล้วว่าจริงๆแล้วอะชิชาชอบเฮง
อ่า
อืม
ใช่
ใช่ทีเนี้ยก็ต้องมารอลุ้นว่าอีกสาม อี พี สุดท้ายที่เหลืออยู่ตอนเนี้ยมันเป็นไปได้ไหมแล้วจริงๆแล้วคือเหมือนยังไม่มีบอกนะว่าตัวเฮงอะรู้สึกยังไงกับชิชาอยากให้คนดูมารอลุ้นว่าจริงๆแล้วอะชิชาเป็นรักข้างเดียวหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นรักที่รักกันไปรักกันมาเขาจะสมหวังไหมหรือว่าจริงๆแล้วเฮงเขาจะไปลงเอยกับใครเพราะจริงๆก็มีทั้งตัวพี่ชาคริสในเรื่องที่แอบชอบเฮงมีทั้งตัวโม่ที่คบเป็นแฟนกันอยู่แล้วแล้วก็มีตัวชิชาที่มาแอบชอบเขาอีก
อ่า ชอบเฮงอีก
อื ม
so hot มาก
อ่า
มาดูกันว่าในสามคนเนี้ยใครจะได้หัวใจของเฮงไปเออเรา
เฮงไป
เออ
เชื่อว่าคนดูแบบมีหลากหลายต้องมีคนที่เชียร์ทั้งพี่ชาคริสอาจจะมีคนที่เชียร์ชิชาด้วยซ้ำ
อ่า
แล้วก็ต้องมีคนที่
เออ เชียร์โม
เชียร์โม
โม
ถูกต้องค่ะมารอลุ้นว่าคนที่คุณเชียร์สุดท้ายแล้วเขาจะได้ไปอยู่ถึงจุดไหนค่ะ
อืม
เออ
อืม
มาดิวตัวละครของเราจะเป็นยังไง
ครับ ก็จริงๆตัวละครของเราก็จริงๆอ่ะมันมันเปิดมันมันเปิดมาด้วยการปูว่าเออเราเข้ามาทำงานเนาะเราเป็นเด็กใหม่ไฟแรงครับแล้วก็มันก็เอามาใช้กับในส่วนของเรื่องการ support พี่ๆเนาะเราเรา support พี่เฮงเราเราจะไปจีบพี่ชิชาแล้วก็มีความจริงใจกับพี่ชิชาเนาะว่าเอ้ยเราเห็นเขาอยากสมหวังต้องต้องพูดกับเขาไปตามตรงอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีการที่เราไป ไปจะไปจีบเขาแล้วเราก็ผิดหวังอะไรประมาณเนี้ยครับก็คือต้องรอดูนะว่าเส้นเรื่องต่อๆไปเนี่ยเหลืออีกประมาณสาม อีพี
ใช่
นะครับว่า New Year เนี่ยจะเป็นยังไงแต่ก็คือ
จะสมหวังไหมเพราะเหมือนตอนนี้จริงๆชิชาเขาไปโฟกัสที่
ใช่
เอง
ตัวเฮง
ตัวเฮง
ละ
เฮงอ่า
อืม แต่คือ
อืม
New Year ยังไงก็เป็นทีมพี่โมอยู่แล้วครับ ก็จะได้ให้เขาคู่กันแล้วเราก็จะได้ได้ไป
อืม
อ่
สมหวังกับนิชา
ได
า
อ่า
้ก็ต้องมารอดูกันว่าใครจะสมหวังกับ
เออ ไหว
อ่า
ใครประมาณนั้นค่ะ
แล้วขายเขาหรือยังล่ะ
ก็เราเราเราพูดไปหมดแล้วครับที่เหลือก็ปล่อยให้เวลามันทำงานครับ
เออ
ว้าว
ว้าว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 
หนักใจ หนักใจแทนเฮงมากกว่าครับเพราะว่าเราก็เป็นคนที่จะในในเรื่องเป็นคนใจดีอยู่แล้วเงี้ยไม่ไม่อยากปิดปิดกั้นใครแต่สุดท้ายแล้วเขาก็เลือก
เออ เออ
อืม
อ่า
อ่าไม่แน่
อ่า
เอ อไม่แน่หรือเปล่าอาจจะเลือกคงเดชไปกับคงเดชหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออหรืออาจจะแบบกลับมาที่โม
หรืออาจจะ หรืออาจ
หรือจะอาจจะไป
หรือ
จะ
ที่ชาที่ชา
อาจจะไปกับนิวเยียก็ได้
นิวเยียไปเลยฉีกเลย
ไม่หรือคบกับพี่เทนในตอนจบ
สี่
ก็ไม่แน่
มันสนิทกันมากเลยอะตอนที่แบบตั้งแต่ตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วอะครับ
เวิร์กช็อปนะ
ใช่ค่ะ
คือเรามีก่อนถ่ายทำเรามีเรามีการเวิร์กช็อปกันประมาณสิบสิบชั่วโมงเนาะหนึ่งคลาส
ใช่เยอะมาก
อืม
ใช่ก็มันทำให้เราเห็นตัวตนที่แท้จริงของอะไรบางอย่าง
ของเพื่อน
ใช่
แต่ละ
เออ
ใช่
คน
เออ
คือจากคนที่อ่าอย่างอย่างพวกเราเนาะอย่างผมมาถึงแม้กับพี่เอิร์ธอะถึงแม้เราจะอยู่ที่นี่มานานแต่จริงๆแล้วทั้งพี่กระปุกเองกับพี่โตเองอะเราไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลยนะเออรวมถึงน้องริวด้วยทั้งนั้นที่แบบเพิ่งเข้ามาใหม่อะไรเงี้ยการเวิร์กช็อปมันเป็นเหมือนการละลายพฤติกรรมแล้วเราได้
เออเออ
มาก
รู้จักคน
อืม
ทุกคนมากขึ้นน้องป่านอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม
อืม
เออมันทำให้ผมเห็นว่าเออจริงๆแล้วมันยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ประสบการณ์เราอาจจะยัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอการได้เจอคนใหม่ๆมันเหมือนเราได้เปิดประสบการณ์อะไรให้ชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ย
คุณมากเออ มันเออเออ เออ
อืม
ก็ถือว่าการที่ได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้การเวิร์กช็อปการที่เราได้เล่นกันอ่ะมันได้ เขาเรียกอะไรกลิ่นใหม่ๆในชีวิตเออ
ไป
อืม
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
อ่ะพี่เอ๋ยได้อะไรไปบ้างกับการซีรีส์กับการทำซีรีส์เรื่องนี้
ก็ได้เรียนรู้จาก comedy ได้แบบว่ารู้รู้เทคนิคในการเล่น comedy จากจากพี่ชาคริสหรือจากผู้กำกับอะไรเงี้ยแล้วก็จากเพื่อนๆที่รับส่งกันมาอะไรเงี้ย
อืม
เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์ตัวเองเหมือนกันที่เล่นเล่นเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยใช่
comedy ได้
เออ
ใช่
ไอพี่โตได้
โตก็ได้เอ่อจาก comedy เรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องแรกของโตเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ได้อะไรเยอะเลยครับก็จากทุกคนพี่ชาคิดตั้งแต่เวิร์กช็อปมาด้วยกันจากที่ไม่เคยร่วมงานกันแล้วมาเวิร์กช็อปเงี้ยมันรู้สึกว่า เฮ้ยพอมันเข้าซีนหรือเข้าเอ่อในแต่ละซีนอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันมันคลิกด้วยกันง่ายอ่ะเวลาคุยกันเวลาต่อบทอะไรเงี้ยมันมันง่ายขึ้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าต้องขอบคุณเวิร์กช็อปเหมือนกันแล้วก็
อืม
ต้องขอบคุณที่ได้เล่น comedy ครับว่ามันได้อะไรหลายๆอย่างที่มันสามารถพัฒนาตัวเองไปในอนาคตได้อะไรเงี้ยใช่ครับ
อืม
ข้ามมาที่ริวน้องใหม่ก่อนเป็นไงฮะกับกับประสบการณ์กับการได้ทำงาน
อ๋อครับ <clears throat> ก็คือจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าผมดีใจนะที่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สองของผมเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นเด็กใหม่เนาะประสบการณ์ต่างๆในการแสดงเนี่ยก็จะมีน้อยอยู่นะครับแล้วพอเรา มาเล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองเลยเนี่ยมันมันสอนเราเยอะมากตั้งแต่คิวแรกๆจนถึงคิวหลังๆเนี่ยผมผมรู้สึกว่าการแสดงมันเปลี่ยนไปเนาะจากแรกๆเราแบบไม่รู้หรอกว่าเอ้ยจังหวะแบบนี้มันตรงใจกับที่ผู้กำกับวางแผนไว้ไหมเพราะว่ามันเป็นจังหวะคอม comedy นิดนึงใช่มันมันต้องแบบมีจังหวะที่แตกต่างไป beat ที่แตกต่างไปครับเรารู้สึกว่าโอเคพอตอนมาคิวหลังๆเนี่ยเราเริ่มจับจังหวะได้ดีขึ้นเล่นได้ดีขึ้นครับผม
ก็ได้อะไรไปเยอะเหมือนกันนะ
เยอะครับเยอะ ครับ
อ่ะกระปุกได้อะไรไปบ้าง
ถ้าพูดจริงๆนะส่วนตัวหนูอะเรื่องการแสดงหนูหนู หนูเล่นมาหลายเรื่องละ
อ่า
การแสดงหนูอาจจะหมายถึงว่าพอจะเข้าใจแล้วแต่สิ่งที่หนูได้จากเรื่องนี้หนูคิดว่ามันเป็นมิตรภาพ
อืม
จริงๆเหมือนด้วยความที่มันเป็น comedy อะค่ะตอนที่เราเวิร์กช็อปอะมันจะมีการทำอะไรที่มันแปลกๆจากที่ปกติการเวิร์กช็อปซีรีส์จะไม่ใช่แบบนี้
จะไม่เหมือนกัน
เออ
เหมือนเหมือนพอพอเป็น comedy อะมันต้อง
ละลายพฤติกรรมอีกแบบหนึ่ง
ละลายพฤติกรรมจริงๆเราจะเห็นมุมมองเห็นความคิดของเพื่อนหรือบางทีที่ครูเอ่อที่พี่เม้งอะค่ะที่สอนการแสดงเขาจะให้เราจินตนาการแบบนี้เราจะเห็นว่าเพื่อนคนนี้จะจินตนาการจะเป็นแนวนี้เสมอเสมอแล้วพอวันหนึ่งที่เราได้เข้ามาเข้าซีนด้วยกันนะคะมันจะมีความไว้ใจยังไงบอกบอกไม่ถูกเหมือนเรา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 เชื่อใจว่าเราจะพากันไปได้อย่างทุกวันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าหนูเข้าแกรมมี่หรือเข้ามาตึกถ้าหนูเจอสี่คนนี้
เออ
คือ
จะเป็นสี่คนที่หนูเดินเข้ามานั่งแล้วคุยอะไรก็ได้โดยที่หนูไม่ต้องคิดว่าต้องระวังคำพูดหรือต้องอะไรเพราะรู้สึกว่า
เออ ก็คุยได้แล้วอะ
สนิทมันสนิทใจอะค่ะเอออันนี้คือสิ่งที่หนูได้จากเรื่องนี้จริงๆค่ะ
สนิทใจกัน
ผมว่าจะได้เห็นอะไรเหรอ มันต้องเป็นโชว์อยู่แล้วแหละ
อืม
ครับ
แล้วโชว์ในครั้งนี้ผมคิดว่า ส่วนใหญ่ก็จะอ่ะพูดตรงๆเลยก็มันก็จะมีลิงก์เพลงที่เป็นเพลงประกอบซีรีส์และอาจจะมีโชว์ที่เราได้ทำร่วมกัน
อืม
ก็ต้องเดี๋ยวรอดูว่าหน้างานจะเป็นยังไง ทุกคนจะได้เห็นอะไรแปลกใหม่หรือเปล่า หรือว่ากระปุกเนี่ยจะเดินออกมาแล้วรำฉุยฉายหรือเปล่า เราก็ต้องมารอดูกัน
ไม่แน่อาจจะเซิงโปงเลิงโปงลางอะไรว่าไปเออ
เออ อ่าเซิร์ฟอ่าไม่แน่ เรามีร้านอาหารอีสานชัยมาเสก็อะไรก็
ถูก
เอออาจจะยก
เกิดขึ้นได้
ต้อง
ขึ้นมาไว้บนเวทีหรือเปล่า
เอออะไรก็ได้
ใช
เอ้ยเราไปถึงเหนือด้วยนะ
่
อืม
อ่ะ
เออ
เหนือ
อืม
ก็ไม่
อาจจะมี
เหนือ
แน่
รถม้าขึ้นมา
อาจจะมีโชว์สี่ภาคเออ
อ่ะ เออ
อะไรเกิดขึ้นได้และ
นี่
อะไร
ลุ้นกันหมดเลย
ใช่
ก็เกิดขึ้น
อ่ะ
ค่ะและ
ได้อะ
อะไรก็เกิดได้
นอกจากพวกเราก็ยังจะมีพี่ชาคริสนะคะแล้ว
อืม
ใช่ครับ
ก็น้องป่านด้วยที่จะเจอกันที่งานนะคะ
อืม ครับ
ใช่ครับผม
อ่ะพี่โตเตรียมอะไรไปฮะสำหรับโชว์
เอ
Final อี พี ครั้งนี้
อ เตรียมอะไรดีอ่ะ จริงๆเราก็ไม่ได้เตรียมกันเลยนะ <laughs> ก็อยากให้ทุกคนเตรียมใจไปพร้อมกับพวกเราดีกว่าครับผม
อ่า
เออ
วันที่สิบวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบ
วัน
ยี่สิบ
สี่
ที่ยี่สิบสี่
สี่
แล้วก็กดบัตรได้เลยนะครับที่
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
Ticket Major ทุกช่องทางครับ
อืม
วันที่แปด สิบโมง
ใช่ครับ
อ่า
ครับ
อ่ะน้องเรียนเหรอน้องเรียนยังไงฮะเราน้องใหม่
ก็จริงๆเราไม่รู้เลยเนาะว่าการการไป Final อี พี เนี่ยมันเป็นยังไง ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันตื่นเต้นแล้วก็อยากอยากไปดูจริงๆ
ไปครั้งแรก
เฮ้ยครั้งแรก
ใช่
ไปครั้งแรกเหรอ
เหรอครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรกครั้งแรกใช่ครับ
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็
อ่า
สนุก
ตื่นเต้นนะครับ แต่ก็ผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะไปดูโชว์ของพี่ๆเขาก่อนว่าเนี่ยพี่เอิร์ธพี่มิกเนี่ย
เฮ้ย
เออ
จะทำโชว์อะไรออกมา แล้วก็ยังไงเราก็ต้องมีโชว์อะไรบางอย่างนะครับ เราเราเราไปกันนี้แต่ต้องขอให้ทุกคนตามไปดูแล้วกันครับว่ามันจะเป็นโชว์อะไร
ใช่งั้นต้องฝากมาเป็นกำลังใจให้น้องริวกับการไป
ใช่
Final อี พีครั้งแร
ครั้งแรก อย่าว่าแต่แฟนๆให้กำลังใจเลยพวกผมยังให้กำลังใจเลยเนี่ยเพิ่งรู้ครั้งแรกเหมือนกันเออ
เออเพิ่งรู้
เออเออเออ
ใช่
ไอ้ก็บอกเลยฮะจะเตรียมอะไรไปเหรอสำหรับเรา
มันจะเป็นความลับค่ะ
เออ
เพราะว่าหนูเองก็ยังไม่รู้
เอาไอ้บอกเมื่อกี้จะทำอะไรมาเนี่ย
ถ้ามีโอกาสได้จะทำให้ดีที่สุด แต่อย่างแรกที่แฟนๆไปนะคะ มาร่วมงานแล้วจะได้เจอแน่คือพวกเรา
อืม ใช
ครับ
่
ตัวเป็นๆ ไม่มี stand-in ยืนคือถ้าทุกคนกดบัตรที่แบบอยู่แถวแรก
เออ
อืม
ปุกพูดเลยนะ อยู่แค่เกินเอื้อม
เออ
อยู่ใกล้กันมากๆ คือในงานก็จะมีการแบบอ่ะเราจะมีอาจจะมีการร้องเพลง
อ่ะฮะ
นะคะ แล้วก็มีสัมภาษณ์คุยเกี่ยวกับซีรีส์นะคะ
อืม ใช่มัน
แล้วก็จะมีคุยกับแฟนๆ เล่นๆ บ้าง แล้วก็จะมีการดู อี พี สุดท้ายด้วยกันคือ อี พี สิบสอง Final นะคะ ถ้าใครว่างนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะคะ มาดูด้วยกันนะคะ ซื้อตั๋วได้วันที่
สิบ
แปดมีนาคม
เออแปด
ซื้อตั๋วได้วันที่วันที่ แปด มีนานะคะ เวลา สิบโมงตรงนะคะที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทางเลย
สิบโมงตรง ครับกัน
ใช่ครับก็งานที่จะจัดวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ครับก็จะจัดที่สยามภาวลัยครับที่พารากอน
ครับ
พารากอนซีนีเพล็ก
ซินิเพล็กซ์
คือที่กระปุกบอกเลยถ้าถ้าบอกไปเดี๋ยวเป็นความลับ
ใช
เพราะแต่อยู่ใน่ อยู่ใน process
ใช่
ใช
คุยกันอยู่ครับผม
คือจริงๆถกเถียงกันมาแล้วคือ
่
ครับผม
โหมัน ว้าว
ชอบอ่ะ
อันนี้เชื่อว่ามีหรือไม่มีนี่
ใช่
มี
มีมีมี
มี
แต่ครั้งนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนเอาแฟนๆ
มีมี
มีค่ะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ
ไปเลยอ่ะ
มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
อืม
อ่ะสุดท้ายงั้นฝาก
เซอร์ไพรส์คือพวกเราไม่มีใครไปเลย
อันนี้เซอร์ไพรส์
อันนี้เซอร์ไพรส์จริง
สบายกว่า
เซอร์ไพรส์สุดด้วยอะไร
เออแต่ทุกคนอยากเห็นว่าเออพี่ชาคิดจะมาทำอะไรใน Final อี พี
อุ้ยเอา
เอ้ย
นั่นสิ
จริงนะ คือปุกบอกเลยนะว่าปุกก็มีไป Final อี พี มา มาหลายเรื่อง
เออ
แต่ส่วนมากอะล้วนจะเป็นแต่เด็กเรา
อื
อืมแต่
อืม
ม
จริงแต่เรื่องเนี้ย
เออครับ
ใช่
พิเศษมากที่มีพี่ชาคิสมาอยู่ในนี้ด้วย เอาจริงแค่พี่ชาคิสคนเดียวอะซื้อบัตรก็เต็มแล้ว
ก็คุ้มแล้วอ่ะ
อืม
จริงแล้วการที่มีพวกเรา
เออ
มีพี่ชาคิสอะถ้าไม่รีบตื่นมากดตอนสิบโมงไม่ทันนะคะ
เออตอนนี้ก็เป็น Final อี พี แล้วนะครับก็ หาอะไรเนี่ยทุกคนชูมือชูไม้ชูมือไม่ช่วยกันเหรอ <laughs> ครับก็ Final อี พี นี้ก็ ผมว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือนแบบปลายทางของซีรีส์เรื่องนี้แล้วซีรีส์เรื่องนี้ผมมั่นใจว่าที่ใครถ้าเกิดใครได้ดูนะมันจะมีความสุขแล้วก็ได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้แหละแล้วก็ปลายทางนี้เรามาจับมือเดินไปด้วยกันแล้วไปดูว่าจุดจบของเรื่องนี้จะเป็นยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
อื
เย้
ม
ใครมีอะไรเสริมไหมฮะ
คือปลูกเสริมละกันปลูกจะบอกว่าการที่ไปนั่งดูในโรงกับพวกเราแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายร้อยชีวิตอะได้อรรถรสมาก
อืม อืม
ซีนไหนที่มันซึ้งอะมันจะมีคนร้องไห้อยู่ข้างๆคุณ
เออ
ซีนไหนที่มันแบบวู้มันก็จะมีเสียงแบบ <sighs> ขึ้นมาคือความรู้สึกของเราตอนดูอะ
อืม
อืม
มันแบบมันมันมันเขาเรียกไงมันอินมากกว่าการดูทีวีที่บ้าน
อ่า
อื ม
จริง
แล้วถ้าเกิดเขาเจอหน้าเราบนจอเขาจะรู้สึกไง
อืมไม่ไม่ใช่บนจอ เราเดินมาจับมือเขา
ตัวเป็น
เออ
อะ
ๆเอ
สมมติเขาได้นั่งที่ที่เรายืนอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วแบบ
อ่าอ่าอ่า
เออ
เฮ้ย คุณลองคิดดู คุณได้ฟังเพลง คุณได้ดูสัมภาษณ์ คุณได้เจอตัวเป็นๆเผลอๆคุณได้ shake hand กับเราด้วยอ่ะ
เออ
เออ เห็นไหมล่ะ
งั้นแสดงว่าคุ้มยิ่งคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
คุ้ม
ผมยิ่งกว่าคุ้ม
เฮ้ยแต่ปุกจำได้ว่าอย่างซีรีส์ล่าสุดที่ปุกไปพลูโตอะ
เออ
ตอนที่จะกลับแล้วทุกคนเดินรอบเลยนะ ปุกเดินทั่วทุกทุกทุกซอกที่เขาให้เดินได้เลยแล้วเราค่อยกลับ
อืมอืมอืม เฮ้ยอ่ะอ่ะอ่ะนี่แหละคือความคุ้มที่เราจะได้เจอกันใน
เออ
ใช
Final อี พี ครับผม
่
อืม
ครับ
โอเคขอบคุณครั
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณคร
ครั
ั
บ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 